สวัสดีครับ พบกับผมเซลเฟอร์ครับ วันนี้เราจะมาทำการรีวิวกันอีกแล้วครับ วันนี้เราอยู่กับจอ ZOWIE XL สองสี่หนึ่งหนึ่ง เค ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ที่ใครต่อหลายคนเนี่ยนิยมใช้กันในตอนนี้ แต่ถามว่า เอ๊ะทำไมวันนี้ผมถึงเอาจอตัวเดียวกันมารีวิว มันมีอะไรที่แตกต่างล่ะครับ เพราะเราจะมา test กันว่าการ์ดจอเนี่ยซีรีส์ พัน กับซีรีส์ สามพัน ทุกวันนี้เนี่ยสามารถ run บนจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ได้ไหม ค่า เอฟ พี เอส ที่ออกมาเนี่ยมัน run เต็มไหม เดี๋ยววันนี้เราจะมา test ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ซึ่งก่อนอื่นผมแจ้งตรงนี้เลย คอมพิวเตอร์ สอง เครื่องนี้สเปคเท่ากันหมด เรา run บน เอ เอ็ม ดี ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ แรมเท่ากัน สิบหก กิกเท่ากัน แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนกันคือการ์ดจอครับเครื่องนี้ใช้ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ซึ่งปัจจุบันก็ยังมีคนใช้การ์ดจอตัวนี้อยู่ เนื่องจากราคาไม่แพงและหาได้ง่ายกว่าการ์ดจอซีรีส์ สามพัน ทุกวันนี้ ส่วนเครื่องนี้เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ การ์ดจอตัวนี้เป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาให้เกมเมอร์เนี่ยได้ใช้กันปีนี้นะครับ ที่เรามา test กันแบบนี้เพราะว่ามันมีคำถามเกิดขึ้นมากมายครับว่าถ้าการ์ดจอผมรุ่นเก่าผมหาการ์ดจอไม่ได้จริงๆ ทุกวันนี้การ์ดจอราคาพุ่งขึ้นสูงมาก ถ้าผมใช้การ์ดจอรุ่นเก่าๆเนี่ยผมยังจะสามารถเล่นบนจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ได้หรือเปล่าแล้วผมยังจะเล่นบนจอ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ได้ไหม เดี๋ยวจะ test ให้ดูไปมากกว่านั้นเลยว่า frame rate ที่ออกมาเนี่ย per second เนี่ยที่ออกมาระหว่างเราเล่นเนี่ยว่ามันจะขับออกมาได้เต็มหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะเข้าไป training กัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวเลข เอฟ พี เอส กันว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่ มันจะ run ได้เต็มตลอดไปไหม แล้วมันจะเล่นได้ smooth หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันก่อนเลยนะ ที่ตัวแรกครับ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ครับ เล่นกันสดๆ ตอนนี้ frame rate ที่ได้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าๆนะครับ เกม พับ จี นะครับ ปรับ low เฉยๆ ซึ่ง low เนี่ยเป็นโหมดที่นักกีฬาใช้ทำการแข่งขันกันอยู่แล้วนะครับ หรือว่าผู้เล่นทั่วไปนะ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับกับภาพที่มันสวยมากนะ ยิงให้โดนก็พอนะครับท่านผู้ชม frame rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถ run ได้สบายๆครับสำหรับจอ สองสี่หนึ่งหนึ่ง เค นะ นี่วิ่งผ่ากระสุนมาเลย นี่ครับ ต่อให้เดินผ่านกองอิฐกองทรายนะ ก็ <laughs> แหมลืมเปิดโหมดอัตโนมัติเห็นไหมครับ เนี่ย frame rate สบายๆเลยครับ run ได้สวยๆเลยครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ขั้นต่ำเลยนะ low สุดๆเลยนะครับผม ส่วน ซี พี ยู อะไรก็ตามที่บอกครับ ซี พี ยู ตัวนี้ค่อนข้างแรงนะครับ มันก็มีส่วนช่วยนะ อืมนะครับ ก็เล่นได้ลื่นครับ เล่นได้ลื่นไหล ไม่มีปัญหาสะดุดอะไรใดๆทั้งสิ้นครับท่านผู้ชม อืมส่วนตัวเองเนี่ยเล่นกากนะครับผม เล่นกากพอสมควรนะ ก็อย่าไปคาดหวัง อ่ะ ท่านผู้ชมก็ดูเลขตัวเลขค่า เอฟ พี เอส กันไปนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง มากลับมานั่งที่เดิมแต่คอมพิวเตอร์ไม่เหมือนเดิม ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต่างกันก็คือการ์ดจอนะครับ ตัวที่แล้วที่เรา test กันเนี่ยคือ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ การ์ดจอพันซีรีส์ส่วนตัวนี้เป็นการ์ดจอตัวใหม่ล่าสุดเลย ก็ถือว่าใหม่ที่สุดแล้วนะครับสำหรับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ โอเค เดี๋ยวเราไปชมการเล่น Arcade ของผมกัน และค่า refresh rate มันจะออกมาสักเท่าไหร่เชียวไปดูกันครับ เอ ฟ พี เอส ที่เกิดขึ้นในเกมตอนนี้ สองร้อย กว่า ทะลุ สองร้อยสี่สิบ ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การ์ดจอใบนี้นะครับ เล่น พับ จี เนี่ย run เต็มแน่นอนบน สองสี่หนึ่งหนึ่ง เค ซึ่งเป็นจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ เรียกได้ว่าแทบจะทุกช็อตทุกเวลาเลยแหละนะครับ ซึ่งเป็นการ์ดจอ gen ใหม่ เล่นเกมเนี่ย ทู เค เนี่ยบอกเลยว่าสบายๆนะสำหรับ สามศูนย์หกศูนย์ นะ แต่ถ้า โฟร์ เค เนี่ยคุณต้องขยับไป สามศูนย์แปดศูนย์ สามศูนย์เก้าศูนย์ นะครับท่านผู้ชม ที่รีวิววันนี้ก็คือทดสอบบนความเป็นไปได้สำหรับเกมเมอร์ส่วนใหญ่ในบ้านเรานะครับอ่ะด่านนี้ก็เป็นมี particle เยอะนะ มีทั้งน้ำแข็ง มีทั้งน้ำเนื้ออะไรนี่นะ ก็มีแสงและเงาพอสมควรครับ นี่ เอ ฟ พี เอส ที่ได้ก็ สองร้อย กว่าครับ สองร้อย กว่า ท่านผู้ชมก็ก็ถือว่าไม่เลวนะ อันนี้ตัดเข้ามาในเกมครับ เดินกันเยอะๆเนี่ย ต่อวินาทีเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์อย่างที่บอกครับ เล่นสบายครับเพื่อน ดูฮะ ขึ้นไปร้อยกว่าๆครับ ขึ้นไปร้อยกว่าๆก็เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีต่ำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เลยนะเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย สองสี่หนึ่งหนึ่ง เค Zowie ตัวนี้ run สบายสบายครับ ก็คือเอาง่ายๆว่าสามารถ run หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ได้ชนิดที่ไม่หลุดไม่หลุดไม่ต่ำไปกว่านี้เลยครับ แต่ถ้าคุณจะเล่น สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ย ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ แต่พอเวลาลงไปเล่นจริงเนี่ย มันก็อาจจะมีการขึ้นลงของ movement ต่างๆ ในการเล่นเกมเนี่ย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยอมรับกันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลือกกันดูนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ จบลงไปสำหรับการ test เกม PlayerUnknown's Battlegrounds นะครับ หรือว่าเกม พับ จี นะครับ กับจอ ZOWIE สองสี่หนึ่งหนึ่ง เค ซึ่ง มีเสียงหลายเสียงอะอยากให้ทดสอบกันเหมือนกันนะครับ ว่าการ์ดจอซีรีส์พันกับซีรีส์สามพันทุกวันนี้เนี่ยมันต่างกันยังไง ถ้าผมงบน้อยเนี่ยสมมติผมงบน้อย ผมมีการ์ดจอรุ่นเก่าๆ ผมจะเล่นบนจอที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ของปีนี้ได้อย่างไร วันนี้เรา test กันแล้วนะครับว่าการเล่น low การปรับ low ในเกม พับ จี และการใช้จอตัวเนี้ยสามารถขับ frame rate ของการเล่นจอ สองสี่หนึ่ง หนึ่ง เค เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ อาจจะมีขึ้นลงบ้างนะครับ movement หรือว่าตามช่วงเวลาในเกมนั้นๆ แต่ความ smooth ที่ได้ไม่มีปัญหาครับ ไม่มีความกระตุกอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้นนะครับ อาจจะมี frame rate drop บ้างเล็กน้อยบางเวลาก็เป็นในส่วนของการ์ดจอนะครับรวมไปถึง ซี พี ยู ซึ่งในส่วนของ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ ซีรีส์ สามพัน ขึ้นไปเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้จอ ZOWIE XL สองห้าสี่หก เค อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ เพราะว่ามันสามารถ run ได้มากกว่านั้น แต่ถ้าไม่มีงบ งบมีจำกัด คุณก็สามารถอยู่ที่ สองสี่หนึ่ง หนึ่ง เค จอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ได้สบายๆครับ แบบไม่มีปัญหาเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ที่เป็นซีรีส์ พัน การที่คุณอยู่ใน อ่า ZOWIE สองสี่หนึ่ง เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ผมก็มองว่าเพียงพอแล้วนะครับ หรือคุณจะขยับไป สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่ว่ากราฟที่ขับออกมาเนี่ยอาจจะไม่เต็มถึงขนาดนั้น ซึ่งเพื่อคนไหนสนใจจอ ZOWIE XL สองสี่หนึ่ง หนึ่ง เค นะครับ จอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ระดับมาตรฐานนักกีฬา e-sport ใช้กัน ผู้เล่นทั่วไปก็ใช้ดี สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับ zowie shop dot com นะครับ ดับเบิลยู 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 โซวี่ช็อป ดอท คอม เท่านั้นครับ มีโปรโมชั่นมากมายครับ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน หรือจะสั่งซื้อใน Shopee Lazada ร้าน Zowie Shop ไลน์ โอ เอ ครับ Zowie Shop มีทุกอย่างครับสำหรับ Zowie Shop ของเราสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้ มีแอดมินคอยตอบ มีคนคอยตอบคำถามให้ตลอดเวลาครับ หรือสนใจจริงๆ หรือมีปัญหาติดต่อผมได้นะครับ ทาง Purple Mood E-Sport ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษาสำหรับผู้ที่ใช้จอ Zowie ทุกท่านครับ วันนี้ก็จบลงไปแล้วสำหรับรีวิวตัวนี้ ครั้งหน้าอยากให้เราทำอะไรรีวิวอะไรกับเจ้าจอ Zowie คอมเมนต์บอกเราได้ครับ ไม่เหนือบ่ากว่าแรง เรายินดีที่จะทำให้ผู้คนได้เห็นครับว่าจอตัวนี้มันดีอย่างไร และทำไมทีม Purple Mood E-Sport และนักกีฬาทุกคนถึงเลือกใช้ สวัสดีผมและ Purple Mood E-Sport ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดี สวัสดีครับ